สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ นะ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับว่า นะครับพระหลวงพ่อโสธรนะกรมตำรวจ 80 ปีนะครับสำหรับเนื้อทองคำเนี่ย ที่ผมนะครับประกาศว่าผมรับเช่าราคาหลักแสนเนี่ยนะครับเผื่อใครมีนะฮะแล้วอยากจะขายนะครับสามารถนำมาขายผมได้นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะเอาพระนะฮะมาให้ดูแล้วกันนะครับ นะฮะ ขออนุญาตนะครับใช้เป็นภาพประกอบนะครับสำหรับใครที่มีนะฮะ แบบในรูปนะครับสามารถนำมาขายผมได้นะยินดีรับซื้อถึงที่นะครับนะวิธีการก็ง่ายๆมากเลยฮะถ้าใครมีนะครับ อาจจะนะครับ ไม่เรียกว่าอาจจะแล้วกันนะก็ขออนุญาตติดต่อผมผ่าน Line ID นะครับใช้เบอร์โทรศัพท์ผมนะ097 2299นะครับ888 แอดโดยใช้เบอร์นะครับแอดมาได้เลยหรือคุณจะคลิกลิงก์นะฮะด้านล่างนะครับวิธีการเดียวกันนะครับก็ถ่ายรูปชัดๆนะ หน้าหลังแล้วก็ฐานขององค์พระนะครับที่มี number นะถ่ายมาให้ผมแล้วผมก็จะประเมินราคาให้นะฮะถ้าราคาตกลงกันได้นะครับผมยินดีรับเช่าถึงที่นะครับ นะต่างจังหวัดก็ไปนะครับอ่ะนะเดี๋ยวเริ่มกันที่รูปแรกเลยแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ นะครับกรมตำรวจนะฮะ80 ปีนะครับเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ นะครับผมรับซื้อหลักแสนนะครับ นะฮะกล่องการ์ดครบนะครับแบบนี้นะฮะ สำหรับพิมพ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่นะครับกรมตำรวจ 80 ปีนะฮะเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ใครมีนะ FC พี่ๆท่านไหนมีนะครับติดต่อขายผมได้24 ชั่วโมงนะฮะ นะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่กรมตำรวจ 80 ปีนะครับกล่องการ์ดครบผมรับอยู่ที่หลักแสนเลยนะฮะ นี่นะครับแบบนี้ นะครับใครมีนะติดต่อผมได้เลยนะครับ ยินดีรับเช่านะฮะ นี่นะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับความสวยนะครับการพิจารณาแรกๆก็จะดูที่จมูกนะครับเม็ดพระศกนะความคมตำหนิขององค์พระนะมีรอยขีดข่วนมากน้อยเพียงใดนะครับนะผมก็จะประเมินราคาเองนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ นี่นะครับใครมีนะถ่ายรูปแบบนี้เลยฮะด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังแบบนี้ยิ่งดีนะฮะนี่หน้าหลังถ่ายแบบผมเลยก็ได้นะครับแล้วก็ฐานขององค์พระนะครับ นะสำหรับเนื้อทองคำนะจะต้องตอกด้วยตัว P นะครับแล้วก็ตามตัวเลขนะครับตามด้วยตัวเลขนะถ้าเป็นพอพานก็กรรมการราคาจะค่อนข้างต่างกันอยู่นะครับนี่เราก็มีกล่องการ์ดครบแบบนี้รับเช่าหลักแสนนะครับพี่ๆท่านใดมีนะติดต่อผมได้24ชั่วโมงนะครับ แต่ขออนุญาตนะครับแอดไลน์ผมจะสะดวกกว่านะฮะถ้าดึกเกินอาจจะขอนิดนึงนะฮะ นี่นะครับแบบนี้ นะครับใครมี นะครับกรมตำรวจเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ นะครับนี่ นี่แบบที่ผมเอาให้ดูเลยนะครับ อ่ะ นะครับแล้วก็ขออนุญาตต่อเนื่องนะครับแบบนี้นะฮะเมอริเดียนที่ผมบอกว่าผมรับซื้อนะใครมีนะครับเมอริเดียนแบบนี้นะป้ายกระดาษนะผมรับซื้อหลักพันนะครับ นี่พร้อมกล่องนะฮะ นี่นะครับรับซื้อหลักพันนะครับใครมีติดต่อขายผมได้นะครับ นี่ถ้าแบบนี้ก็รับซื้อหลักหมื่นนะครับ เรียนซี่ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีนะฮะแบบนี้รับซื้อหลักหมื่นนะครับ นี่ ถ้าตัวธรรมดาก็ไม่แพงนะครับนี่เล่าประมาณนี้นะโอเคนะก็ต่อกันที่กรมตำรวจเช่นเคยนะครับนี่กรมตำรวจสำหรับเนื้อทองคำนะฮะก็ขออนุญาตเพิ่มในคลิปนี้เลยแล้วกันนะฮะ เนื้อเงินนะครับพูดผิดนะฮะ เนื้อเงินกรมตำรวจเหมือนกันนะฮะแปดเหลี่ยมสภาพสวยๆคอ3เส้นนะครับผิวลุ้ง นะครับผมรับซื้อหลักหมื่นนะใครมีแอดไลน์ผม ถ่ายรูปชัด ส่งมาได้เลยนะฮะ นี่แบบนี้นะครับ สวยๆแบบในภาพเนี่ยผมรับซื้อหลักหมื่นนะฮะจำให้ดีนะรับซื้อหลักหมื่นเนื้อเงินธรรมดานะครับทุกพิมพ์ นะครับสภาพสวยผิวลุ้งนะฮะพิมพ์นิยมคอ3เส้นผมรับซื้อหลักหมื่นนะฮะ นี่นะครับแต่ต้องสวยเหมือนในรูปนะครับ บางท่านอาจจะเข้าใจผิด มีสภาพที่แบบไม่ค่อยสวยจะมาขายหลักหมื่นเนี่ยนะครับขอนิดนึงนะฮะบางทีราคาอาจจะไม่ถึงนะครับก็ค่อนข้างต่างเยอะ แล้วก็สำหรับเนื้อทองคำนะกล่องการ์ดครบพิมพ์ใหญ่ รับซื้อหลักแสนนะต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะคำว่าพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ นะครับสวยๆแบบนี้รับซื้อหลักหมื่นนะฮะ นะผิวลุ้งๆเนี่ยส่งมาหาผมได้เลย นะครับราคามาตรฐานสากลแน่นอนนะคุณไม่ต้องกลัว นะครับถ้าตกลงราคาถูกใจกันผมรับซื้อถึงที่นะฮะแบบนี้ นี่นะครับ นี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินขัดเงาพ่นทราย เนื้อเงินสามกษัตริย์นะครับแปดเหลี่ยมลอยองค์นะสภาพสวยผิวลุ้งคอสามเส้นผมรับซื้อหลักหมื่นแน่นอนนะ นี่แบบนี้ นะครับ นี่ นะครับ ขอให้สวยเท่านั้นเองนะครับผมยินดีรับซื้อ สู้ราคาทุกราคานะครับถ้าราคาสวย ถ้าพระสวยนะครับบอกอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ แบบนี้นะฮะโอเคนะคลิปนี้ก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะแล้วก็ขาจรนะถ้าบังเอิญพี่ๆท่านใดมีพระนะแบบที่ผมต้องการนะครับ หลักหมื่นหลักพันจนถึงหลักแสนเนี่ยผมยินดีรับซื้อนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็ใครเข้ามานะครับ นะกดติดตามผมไว้นะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆนะมีพระแบบไหนที่ผมอยากจะรับนะฮะเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูนะครับโอเคนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะฮะอาจจะได้ซื้อขายพระกันนะครับวันหนึ่งนะฮะโอเคขอบคุณครับ